สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์พิมพ์ AJ พิมพ์ Podcast แล้วก็ AJ พิมพ์ Channel สื่อสร้างสรรค์สำหรับทุกคนนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 13 เมษายน 2563 นะครับปกติแล้วก็จะเป็นวันสงกรานต์ทั่วฟ้าเมืองไทยโดยเฉพาะพี่น้องคนไทยหรือคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับถือว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ของคนไทยนะครับแต่ว่า ปีนี้ปี 2563 นะครับสถานการณ์โควิด -19 ก็ยังระบาดอยู่ทั่วโลกนะครับทำให้รัฐบาลนะครับต้องประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็มี ข้อกำหนดต่างๆนะครับก็ ยกเว้นไปนะครับในเทศกาล สงกรานต์ปีนี้ในที่ชุมชนนะครับแต่สามารถทำได้ในครอบครัวเล็กๆนะครับเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับก็คงจะไม่มีการเล่นน้ำสาดน้ำกันเป็นที่ทราบกันดีนะครับ พูดถึง สงกรานต์นะครับหรือว่ามหาสงกรานต์นะครับเราคนไทยก็มักจะ นึกถึงการเล่นน้ำการสาดน้ำ นั่นแหละคือข้อคิดนั่นแหละคือคติธรรมที่แฝงไว้ในชีวิตประจำวันของคนเราว่าอากาศมันร้อนๆนะครับสิ่งที่ดับร้อนได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของน้ำนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นน้ำถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับแล้วก็บ่งบอกถึงความสามัคคีอย่างเช่นน้ำไปอยู่ในรูปแก้วก็เป็นแก้วนะครับเป็นโอ่งก็เป็นรูปโอ่งไปอยู่ในทรงกระบอกก็เป็นรูปทรงกระบอกนะครับแล้วก็สามารถที่จะไหลไปได้ทุกที่นะครับในการปรับตัวที่ดีนะครับโดยเฉพาะธรรมชาติของน้ำก็จะไหลจากข้างบนลงสู่ด้านล่างนะครับเปรียบเสมือนจิตใจของคนเรานะครับบางทีบางครั้งมันก็สูงส่งแต่ก็อาจจะมีกิเลสมีปัญหามีอุปสรรคบางตัวที่ทำให้เราได้ไหลไปสู่ในทางที่ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมีสิ่งที่ปิดกั้นหรือว่าขัดขวางความไม่ดีไม่งามเหล่านี้ทำให้จิตใจเราสูงส่งขึ้นมาได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของน้ำปีนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ ช่วยกันประหยัดนะครับภาวะภัยแล้งก็อาจจะตามมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์บ้านเมืองเราในตอนนี้นะครับทั่วโลกก็ตามนะครับ น้ำก็ถือว่าเป็นพาหนะที่ นำเชื้อโรคได้นะครับก็ต้องสะอาดสะอ้านแล้วก็ไว้วางใจในการบริโภคในการดื่มกันนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกับช่องอาจารย์พิมพ์นะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือก็ล้างอย่างประหยัดใช้น้ำอย่างประหยัดกันนะครับมหาสงกรานต์ปีนี้ส่งคำอวยพรให้กับทุกๆคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเรามีโอกาสได้พบปะพูดคุยต่อหน้ากันนะครับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขออวยพรให้กับทุกคนที่ติดตามรับฟังคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีน้ำใจที่ดีต่อกันนะครับน้ำฝนน้ำคลองยังรองน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้นะครับขอทุกคนมีความสุขแล้วก็จิตใจที่ดีต่อกันครับสุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆปีเช่นเดียวกันสวัสดีครับ